บุคคลตัวจริง ประกาศผลสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา 2564 นักเรียนนายสิบทหารบกจำนวน 20 นาย เป็นโควต้านะครับ โควต้า มี 20 นายดังนี้นะครับ เนี่ยคนที่ 1 นักเรียนนายสิบ จตุรนต์กันทวี คนที่ 2 นักเรียนนายสิบโกมิน คนที่ 3 นักเรียนนายสิบ ฐานันดร คนที่ 4 นักเรียนนายสิบวัฒนา คนที่ 5 นักเรียนนายสิบวรานนท์ คนที่ 6 นักเรียนนายสิบ พงศธร คนที่ 7 นักเรียนนายสิบ ชยุพงศ์ คนที่ 8 นักเรียนนายสิบ อันนี้อ่านว่าอะไรนะครับ นี่คือคนที่ 8 คนที่ 9 นักเรียนนายสิบ วิจิตรศิลป์ คนที่ 10 นักเรียนนายสิบ ณัฐกร คนที่ 11 นักเรียนนายสิบณัฐพล คนที่ 12 นักเรียนนายสิบนี่ครับ คนที่ 3 นักเรียนนายสิบ คนที่ 4 นักเรียนนายสิบชัยวัฒน์ คนที่ 15 นักเรียนนายสิบโชคอนันต์ คนที่ 16 นักเรียนนายสิบ อำนาจ คนที่ 17 นักเรียนนายสิบชัยพล คนที่ 18 นักเรียนนายสิบ วัชรศักดิ์ คนที่ 19 นักเรียนนายสิบพีรพงศ์ คนที่ 20 นักเรียนนายสิบทวีศักดิ์นะครับจำนวน 20 นาย นี่คือบุคคลตัวจริงนะครับ บุคคลตัวจริง บุคคลตัวจริง ปี 64 นี้มีตัวจริงจำนวน 20 คนนะครับ ปี 64 นักเรียนนายสิบทหารบกไปโควต้าเตรียมทหารครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ